ครับผม มื้อนี้ผมก็สิพามาเฮ็ดแกงหน่อไม้ส้มครับ ใส่ไก่นี่ อันนี้คือใบแมงลักครับ นี่ แกงหน่อไม้ส้มครับ อันนี้คือเครื่องพริกแกงครับ มีตะไคร้ ใบมะกรูด หอม กระเทียม เดี๋ยวเราสิเอามาตำครับ นี่ครับ ใส่โครกตำ ตำหยาบๆครับ นี่ครับตำหยาบๆประมาณนี้ได้แล้ว เดี๋ยวเราสิใส่หม้อเอาขึ้นแกงเลยครับ ใส่หม้อแกงครับ เดี๋ยว ผัดพริกผัดเครื่องแกงให้หอมจักหน่อยครับ อันนี้เป็นน้ำล้างโคกครับ เครื่องแกงเริ่มหอมเราก็เอาไก่ลงไป ผัด ไปร่วนครับ นี่ครับไก่เริ่มสุกใส่หน่อไม้ส้มลงไปเลยครับ ใส่หน่อไม้ส้มแล้วก็เติมน้ำครับ เดี๋ยวเราสิมาปรุงกัน ผมใส่เกลือลงไปปลายช้อนชาครับ ใส่ชูรสลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะด้วยครับ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะคือกัน นี่ครับ ใส่ลงไปเลย ใส่น้ำปลานิดหน่อยครับน้ำปลาครับ ขาดบ่ได้ก็คือปลาแดกเลยครับ นี่ครับ ใกล้สุกแล้ว ปลาแดกก็กระปรุงตามใจมักได้เด้อครับถ้าผู้ใดมักนัวก็ใส่ปลาแดกเพิ่มได้แต่อันนี้ปลาแดกผมใส่ไปแล้ว นี่ครับ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม กับทาหน่อไม้สุกปิดฝาสักก่อนจักหน่อยครับ ไก่ก็ใกล้สุกแล้วครับ ถ้าสุกแล้วก็ เฮาก็สิใส่ใบแมงลักครับ ภาษาอีสานเอื้อนผักอีตู นี่ครับต้นหอมซอย แล้วสิใส่ นี่ครับใส่ต้นหอมลงไป สุกแล้วไก่สุก หน่อไม้สุกครับ นี่ใส่ลงไปเลย นี่ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวสิตักใส่ถ้วยให้เบิ่งครับนี่แกงหน่อไม้ส้มเป็นตาแซ่บบ่ครับ คือแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ครับ แซ่บๆนัวปลาแดก นี่ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ครับนี่ เมนูนี่ก็เฮ็ดง่ายๆบ่ได้ยุ่งยาก กินกับข้าวสวยได้กินกับข้าวเหนียวได้ครับแซ่บๆสำหรับมื้อนี้ขอขอบคุณครับ